ผมคือมือปราบ อ่ะ
มือ
มือปราบตกตึก มือปราบตกตึก ขึ้นเลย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 
มาแล้ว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 
ไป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 
เอาเห็นแล้ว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 พี่เห็นพี่
เดี๋ยวรับดาวหนูก็ได้
ชาร์จ
พี่เห็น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 
โคโค่
เคลียร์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 
เห็นมาแล้ว
ไปเลย
เย้ พีไปฟัง
มันอยู่ตรงสแวม
เป็นกอง
ไอ้กล้องหวัดดี
กองปราบปราม
เอ้ยหยุด
กองปราบปรามกดชั่ว
กองปราบปรามการทุจริต
ไอ้พี่ เลย
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว
จัดการเลยสอง
โอ้โหฉันกระเด็นไปนู่น
ไม่ไม่โดนเลย
แล้วหนึ่งจุดละหนึ่ง จุดละหนึ่ง
นี่มารีอิดเอ็ด
โดนหนึ่งนะ
เออแตก thank you
เก้าข้างหลัง
ตาย Danger อีกหนึ่ง Danger อีกหนึ่ง เออ Danger อีกหนึ่ง
จัดการ wanted ก่อนจัดการ wanted ก่อนก่อนจัดการ
นี่ ตาย
โอ๊ยกล้องตายกล้องตาย Danger
นี่ไง
อ๋อไปแล้ว ไม่เอาปืนบ้าอะไรยิง
เรนเจอร์
อ้าวกล้องตาย
หัวนั้น
โอ๊ยไม่โดนเลยอ่ะ
กองปราบปราม เอาเรื่องว่ามันไม่
อุยจะ
โอเค very good
สปอน
นี่ แน่ตาย
very good ทองหัวทองหัวทองไม่เข้าหัว
โอสปอนใหม่ไม่ได้เอาเสีย
เฮ้ยเราโดนโดนยิงโดนยิงฝั่งนู้นฝั่งนู้น
อยู่ตรงนี้ตาย
อืมโอ้ไม่ได้การละ
ที่อยู่ตรงไหนอ่ะ
งี้ต้อง snipe มา snipe กลับ
ไปแล้วมั้ง
บนหิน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 
โอ้โหอยู่บนหิน
เออ friendly fire ไม่ใช่
ไม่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 เข้าหัวไม่เข้าหัว
รู้
บนม้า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 
เพื่อ ระเบิดมันทุกคนเลย
ไหน
รถกระสุนแบบไหนจะมิด
ระวังระเบิด
ทำไมมันวุ่นวุ่นอย่างนี้
โอ้ โดนระเบิดใครเนี่ย
ไม่ให้หรอกไม่คุ้มเลย
โอ้โห
รถไฟเสย
เออ
เสย
เราเอาไว้เรามาปิดคลิปกันอย่างสงบสุขเถอะ ในขณะที่มือ
ไม่สงบสุขต้องไปแก้แค้น
ในขณะที่มือปราบทำงานอย่างลำบากมีมือปราบหลายคนต้องตายเพราะไอ้พวกนี้
ใช่กล้องเก็บมาโอ้โหยิงโดนหัว
ขอไว้อะไรให้กับมือปราบผู้เสียชีวิตและผมด้วยอ่ะ
กล้องทำไมหกสี่ไปเก้า มือปราบหลายคนหายไปเหลือเรากับ
เอออยู่ตรง
อีกคนหนึ่ง
ใช่
River Forest
เรามาจบกันอย่างสงบสุข กับเรื่องนี้เถอะ
จบกันอย่างสงบสุข เออจบกันอย่างสงบสุขก่อน
ร้องเพลงอะไรดีร้องเพลงอะไรดีแล้วก็
มือปราบหลายคน
พวกเราเหล่ามาชุมนุม
แล้วก็ like share subscribe แล้วก็ like share subscribe กันด้วย
Subscribe Subscribe
อย่าลืมกด
เออ
Subscribe
ไลค์กด
เออ
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้
แชร์
bye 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 bye
Subscribe ช่องผมด้วยนะ
และกด subscribe
Subscribe ช่องผมด้วยนะเร็ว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 
เดี๋ยวแปะลิงก์ให้ เดี๋ยวแปะลิงก์ให้
ชอบขายช่อง
Subscribe เดี๋ยวนี้ Subscribe เดี๋ยวนี้ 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 เดี๋ยวนี้
โอเค
เดี๋ยวนี้ เดี๋ยวนี้ Subscribe เลยเร็ว นะ ถ้าไม่ Subscribe เดี๋ยวจะเอาครูครีไปตบหน้า
โอ้ ไปเลย
เออ
<laughs>